สวัสดีครับพี่ๆชาว YouTube ที่รักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ วีก็พาเพื่อนๆมาเที่ยว ทุ่งแสงแก้วพอเพียงนะครับ ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วีด้วยนะครับผม สำหรับพื้นที่ตรงนี้ก็เป็น ทุ่งแสงแก้วพอเพียงนะครับที่ให้เพื่อนๆทุกคนได้มาถ่ายรูปเก็บภาพเป็นที่ระลึกที่ที่เราจะได้มาเที่ยววัดแสงแก้วครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับอยู่บริเวณใกล้ๆกับลานจอดรถของทางวัดแสงแก้วนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นไปชมบรรยากาศทางวัดแสงแก้วข้างบนนะครับเนาะ พื้นที่ทุ่งแสงแก้วพอเพียงตรงนี้อยู่ด้านข้างๆนะครับ ใครที่มาก็อย่าลืมแวะมาถ่ายรูป ถ่ายรูปกับทุ่งแสงแก้วพอเพียงนะครับ จะมีดอกดอกหลายสายพันธุ์ครับ ที่ปลูกให้นะครับ ให้ชม ตรงนี้ก็เพิ่งปลูกใหม่ครับ บรรยากาศรอบๆครับผม สวยงามครับผม ใครที่มาก็อย่าลืมแวะมาจุดนี้ก่อนนะครับผม ทุ่งแสงแก้วพอเพียงนะครับ นี่ครับจะเป็นบริเวณที่ปลูกดอกกุหลาบนะครับเนาะ นี่ครับดอกกุหลาบครับผมที่ปลูกไว้ จะมีสองฝั่งเลยครับ สวยครับดอกกุหลาบสีสันสวยงามมากครับเพื่อนๆที่แวะมาเที่ยววัดแสงแก้วก็มาแวะกันตรงนี้ก่อนครับ ถ่ายรูปเก็บที่ระลึกครับผม ทุ่งแสงแก้วพอเพียงนะครับ อย่าลืมเข้ามากันนะครับ ที่ตรงนี้ครับใครที่เข้ามาก็ลืมอย่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้วีด้วยนะครับ นี่ครับผม ไปมาแล้วทุ่งแสงแก้วพอเพียงนะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆกับลานจอดรถด้านล่างครับ นี่ครับ ลานจอดรถก็อยู่บริเวณที่ จัดงานคอนเสิร์ตนะครับ ที่กว้างขวางครับผม ลานจอดรถก็ ใหญ่ครับ ใครที่มาเที่ยวก็อย่าลืมแวะเวียนมากันได้ครับผม นี่ครับ ทุ่งแสงแก้วพอเพียงครับเพื่อนๆทุกคน นะครับอยู่ตรงที่ วัดแสงแก้วโพธิญาณหรือว่าข้างๆลานจอดรถนี่เองนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามของเพื่อนๆด้วยนะครับผม ที่ทำให้วี มีกำลังใจทำคลิป ดีๆวิวสวยๆบรรยากาศดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับผม สำหรับคลิปนี้วีก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้วีด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ